สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านใดที่เกิดราศีกันหรือลัคนาราศีกันนั้นลองเข้ามาเช็คดวงได้ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ชาวราศีกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่า คุณต้องระวังในเรื่องของความคิดนะคะ หรือระวังในเรื่องของ ความวิตกกังวลใจบางอย่างนะคะ ดวงชะตานะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องให้อึดอัดใจ หรือมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องที่กดดันนะคะ ตัวคุณนั้นมีความกดดันในตัวของตัวเอง หรือคุณได้รับความกดดันจาก คนรอบข้างนะคะ ให้ระวังความคิดนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการคิดลบๆ คิดในสิ่งที่บั่นทอนจิตใจตนเองนะคะ ควรหาสิ่งที่ทำให้ใจคุณผ่อนคลาย หรือควร ทำยังไงก็ได้ให้จิตใจคุณรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ ชาวราศีกันดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ ไหว้พระสวดมนต์มากขึ้น หรือเป็นช่วงที่ มีเซนส์ มีลางสังหรณ์นะคะ หรือมีสิ่งมาคอยเตือนจิตเตือนใจ หรือมีสิ่งคอยบอกเหตุนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีกันเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้นด้วยเช่นกัน หรือเข้าวัดเข้าวามากขึ้นนะคะ ทำบุญมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่อยากทำบุญ อยากใส่บาตร อยากไปปล่อยนกปล่อยปลา หรืออยากฟังธรรม อยากปฏิบัติธรรมมากขึ้นด้วยเช่นกัน ชาวราศีกันดวงยังบอกอีกว่า ตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีสังคมเก่าๆนะคะ หรือเพื่อนเก่า ญาติพี่น้องเก่าๆที่คุณไม่ได้ติดต่อเขาเลยเนี่ย มีโอกาสที่จะติดต่อมาหาเรานะคะ มีญาติพี่น้องบางคนติดต่อเข้ามาหาคุณ มีเพื่อนบางคนนะคะ โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบคุณ เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ชาวราศีกันดวงยังบอกอีกว่าให้ท่านไปขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือขอในสิ่งที่ดีในทางที่ชอบนะคะ มีโอกาสที่จะเสริมดวงชะตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณ ทำอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดลจิตดลใจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางนะคะ เป็นช่วงที่สติปัญญาเฉียบแหลมนะคะ เป็นช่วงที่ ฉลาดมีปฏิญาณไหวพริบที่ดีนะคะ เห็นในเรื่องของมีโอกาสที่มีช่องทางอะไรใหม่ๆเข้ามาให้กับชีวิต หรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีแสงสว่างบางอย่างเข้ามาให้กับเจ้าชะตาด้วยเช่นกัน ชาวราศีกันดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเงิน การเงินของคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีลาภผลบางอย่างในเรื่องของรายได้เข้ามา มีลาภผลบางอย่าง หรือมีโชคบางอย่างทางการเงินเข้ามาด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าชาวราศีกันคุณมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ หรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามานะคะ มีคนช่วยให้คุณได้เงินก้อน หรือคุณมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน เข้ามาด้วยเช่นกัน รวมไปถึงดวงยังบอกว่าเรื่องเงิน คุณจะมีที่พึ่งทางการเงิน มีคนให้การช่วยเหลือ หรือมีคนให้การสนับสนุนเรื่องเงินเกิดขึ้น การเงินของชาวราศีกันเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีโอกาส เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีคนให้การช่วยเหลือ หรือมีคนให้การสนับสนุนทางการเงินก็จริงนะคะ แต่คุณต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายให้มากๆนะคะ ดวงบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีเรื่อง เสียหายทางการเงิน หรือมีสิ่งมาริดรอนเงินของคุณนะคะ เมื่อไรก็ตามที่คุณมีรายได้ใหม่ๆ หรือมีการเงินที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าจะมีสิ่งมาบั่นทอนเงิน หรือจะมีสิ่งจัดฉากให้คุณต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีเพื่อนร่วมงาน มีญาติพี่น้อง หรือมีเพื่อนฝูงบางคนเนี่ยเข้ามาขอหยิบยืมเงิน จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยก็ได้เช่นกัน ชาวราศีกันเนี่ยดาวการเงินท่านใดที่มีรายรับหรือมีรายได้จากต่างประเทศนะคะ หรือมีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกล ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านที่หารายได้จากต่างประเทศได้ หรือหารายได้จากต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ รายได้ตรงนี้ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ท่านใดเนี่ยที่ไม่ได้มีช่องทางรายได้จากต่างประเทศเลยนะคะ จะแปลว่าเงินที่คุณหามาได้นะคะ จะมีเหตุให้มีสิ่งมาบั่นทอนเงินออกไป มีเรื่องเสียเงินหรือมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการรักษาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เช่นซื้อยามากิน ไปหาหมอก็เสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพตัวเอง จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน สุขภาพชาวราศีกันดวงบอกว่าต้องระวังเกี่ยวกับเลือดตกยางออกนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบ อุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำการผ่าตัดผ่าเจาะ รวมไปถึง จะเป็นในลักษณะที่ว่าปวดหลังปวดเข่านะคะ ไมเกรน โรคผิวหนัง ภูมิแพ้ รวมไปถึงเป็นโรคเครียดได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในด้านของการงาน ดาวการงานตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าทำอะไรในเรื่องของงานเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ให้มาก ห้ามใช้อารมณ์นะคะ หรืออย่าทำอะไรอย่าเร่งด่วนให้มากจนเกินไป มีโอกาสที่จะทำงานผิดพลาด ได้ง่ายหรืองานเนี่ยถูกตำหนิติเตียนได้บ่อยนะคะ ดวงชะตาบอกว่าดาวการงานของคุณช่วงนี้คุณมีความร้อนแรงหรือเป็นช่วงที่แอคทีฟมากๆ มีความกระตือรือร้นมากๆในเรื่องของการทำงาน เป็นช่วงที่คุณทุ่มเทในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ มีเป้าหมายในเรื่องของงานที่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะทำสิ่งใดๆ หรือดำเนินการใดๆทางการงานแล้วมันสำเร็จผล มันเป็นไปตามที่คุณปรารถนาหรือคุณมีความภูมิใจในงานของคุณนะคะ เพราะว่าคุณทำงานตรงเนี้ยด้วยน้ำมือของตัวคุณเอง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง งานที่เคยดำเนินอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะผลิดอกออกผลหรือเห็นผลหรือสำเร็จผลออกมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ รวมไปถึงนะคะ ข้อเสียในเรื่องของงานเนี่ยต้องบอกว่าอย่าใจร้อนนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ชาวราศีกันย์ดวงบอกว่ามีโอกาสที่ดวงชะตาคุณ มีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงบางอย่างทางการงานเกิดขึ้นนะคะ ถ้ามันมีเหตุบางอย่างให้ต้องพลิกผันเรื่องงานนะคะ จะมีโอกาสพลิกผันไปทางที่ดีขึ้นนะคะ เช่นมีโอกาสที่จะมีความเติบโตก้าวหน้าในสายงานที่ตนทำอยู่นะคะ หรือคุณได้งานใหม่ได้โครงการใหญ่ๆ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีความรับผิดชอบใหม่ๆให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้หยิบจับให้คุณได้ทำ ต้องบอกว่าทิศทางการงานยังอยู่ในมุมที่ดีด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าช่วงนี้ท่านต้องระวังที่จะมีปัญหา กับคนอายุน้อยกว่า เช่นถ้าคุณมีลูกมีหลาน ลูกหลานค่อนข้างที่จะแข็งข้อหรือไม่เชื่อฟังนะคะ ลูกหลานของคุณค่อนข้างที่จะกล้าเถียงกับกล้าสวนกับคุณหรือทำอะไรคุณต้องใช้พระคุณให้มากๆ อย่าใช้พระเดชอย่างเดียว อย่าใช้อารมณ์ อย่าสั่งพวกเขาอย่างเดียวนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดนะคะ ความรักในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณได้ผลประโยชน์จากเขานะ คนโสดเนี่ย ถ้ามีเพศตรงข้ามเข้ามาพูดคุยหรือมีเพศตรงข้ามให้คุณได้คบหา ต้องบอกว่าดวงชะตาโชว์ว่าคุณจะได้ลาภผลจากเพศตรงข้าม หรือเพศตรงข้ามคนนั้นนำความสุขนำความเจริญบางอย่างมาให้กับคุณ เกิดขึ้นแม้เพียงแค่คบหากัน แม้ยังไม่ได้เป็นแฟนก็ตามนะคะ แต่ว่าดวงโชว์มาว่ามีโอกาสมีลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้ามจากคนที่ดูใจกันอยู่ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเขาด้วยนะคะ ได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะคะ หรือมีเสน่ห์นิยมนั่นเอง คนมีคู่ต้องบอกว่า สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ คู่จะนำความเจริญมาให้นำลาภผลในเรื่องของการเงินหรือลาภผลในเรื่องของการงานมาให้กับคุณ ท่านใดที่มีงานทำร่วมกับคู่เนี่ยถือว่า จะอยู่ในมุมที่ดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านที่มีธุรกิจทำร่วมกับคู่ ก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยจะเสริมในเรื่องของงานซึ่งกันและกัน เป็นช่วงที่ทำอะไร ร่วมกันแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะก่อลาภผลหรือสร้างรายได้เข้ามาเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่แต่ไม่ได้มีโปรเจกต์ไม่ได้มีงานทำร่วมกับคู่จะแปลว่าคุณจะได้ลาภผลจากเขานะคะ หรือคู่หยิบยื่นเงินทองให้กับคุณ คุณมีความพึงพอใจบางอย่างในตัวของคู่ หรือคนรักของคุณเขาภูมิใจในตัวของคุณมากนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ หลักๆแล้วขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณค่ะ